เอาล่ะโอเคนะครับกลับมากับผม Lafaello Hardcore Channel นะครับอ่า part นี้ไม่ต้องสนใจครับไอ้ด่านนี้นี่เรายังไม่เล่นกันครับ part นี้ part นี้เราจะมาเริ่มปฏิบัติการเก็บข้าวเก็บของกันก่อนนะครับเอาล่ะเริ่มต้นเลยด่านนี้ก่อน อืม ด่านนี้จะมีอะไรเก็บเราจะมาสำรวจทีละชิ้นกันนะครับเอ่อรู้สึกว่าตรงนี้จะมีของอยู่สินะ เออมันเยอะกว่าแปดชิ้นเลยด่านด่านถังขยะนะครับอืม โอเคครับผมเข้าใจทุกอย่างหมดแล้วตอนนี้ อืมมาแก ฉัน ฉันเกลียดแก ฉันเกลียดแกที่สุดเลย ตรึดโอเคได้มาแล้วชิ้นหนึ่งเหลืออีกชิ้นหนึ่งที่เก็บสินะโอ้ยคันขาคันแข้งคันขาจริงๆเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน อืมไปเออเอออะไร เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เราต้องใช้นี้สินะ เฮ้ยนี่มัน โอ้โหแล้วค่อยลงไปเหมือนนี้มันเลยมันจะถึง นี่โอเคยังรอ ได้มาแล้วครับของอีกชิ้นหนึ่ง ด็อกเตอร์ไลท์เมกาแมน X รับไปซะแคปซูลนี้มันก็คือชิ้นเกราะส่วนสุดท้ายที่แกยังไม่ได้นั่นคือ Armor Body ซึ่งมันจะทำให้แกแบบมีพลังป้องกันที่สูงขึ้น แค่นั้นแหละ ต่อไปก็ตามยถากรรมนะ X ฉันคงช่วยอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ได้ bodysuit มาแล้ว เฮ้ย อะไร ระเบิดคอสโม อยากรู้จัง damage มันแรงขนาดไหน แต่เอาไว้เผชิญหน้าต่อเอาไว้เก็บไว้เล่นกับบอสดีกว่านะครับไอ้ท่าแบบนั้นแต่น่าเสียดายที่บอสเราคิวไปหมดแล้วนะครับ อ่ะด่านต่อไป ด่านนี้เหรอน่าจะเก็บของหมดแล้วมั้ง ด่านมดนี่เหรอด่านมดยังเหลือของอยู่ พลังเต็มที่ ยังรอ มาแล้วบนนี้มีไลอาฟ ตึ๊ด ได้เรียบขึ้นมาหน่อยนึง เฮ้ยถึงเอ้านึกจะถึงก็ถึงง่ายๆเลยเว้ยรอบนี้ ว้าวถัง E สิ่งที่ฉันปรารถนาชิ้นต่อไปเป็นอะไรดี อืม ด่านนี้เหรอ ด่านนี้ก่อนแล้วกัน ด่านนี้รู้สึกมี light up อยู่อันนึงไม่น่าจะยากมาก ไม่เราต้องลอง double dash ดูครับเผื่อมันจะได้แป๊บหนึ่งลอง test ดูก่อน ไปเราต้อง เออก็ได้นี่ โอ้โหต้องกะจังหวะยากมากอย่างนี้ เฮ้ยได้แล้วเว้ย ได้แล้วเว้ย ไม่น่าเชื่อถึงจะตายแต่ก็คุ้มครับเราก็ไม่ต้องกลับมาเล่นด่านนี้อีกแล้ว มายังเหลืออะไรอีก อืมด่านปลู อ่ะแกคิดว่าแน่นักเหรอ เออง่ายๆเลย มันนึกจะตายมันก็ตายง่ายๆเลยฮะพอมีท่าที่บอสแพ้แล้วอืม ข้างบนนี้มีอะไรมีเลือด ตืดได้เลือดมาหน่อยนึง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไร เห็นอะไรแวบๆแป๊บนึงโอ้ยมันลำบากมากชีวิต เฮ้ยไอ้นี่มัน รอยอัพเฮ้ยเดี๋ยวนี่เลือดผมยังไม่เต็มเหรอเนี่ยคิดว่าเต็มแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม ประหลอดเลือดมันยาวกับประหลอด ไอ ไอไอ ไอเอเนจีมาหน่อยนึงมีอย่างนี้ด้วยให้เกมภาคนี้ อยู่ด่านน้ำก็ต้องคู่กับบับเบิล วืด เฮ้ยอะไร อืม เดี๋ยวก่อนแล้วเราจะขึ้นไปเอายังไง เอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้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 อืม ไอ้ด่านจระเข้เออใช่ด่านจระเข้เหลือ life up อีกอันหนึ่งนี่โอเคครับ อ่า life up โอเค ผมมันน่ากลัวมาก เออไม่น่าเชื่อ หลอดเลือดมันเกินมา เกินไอ้หลอดพลังงานมันสองสองปึ๊ดอะ ด่านนี้รู้สึกว่าจะเก็บครบแล้วนะมีสองอันนี้ใช่ไหม โอเคก็เหลือแค่ น่าจะด่านนี้เลยนะเหลือถังอีอันสุดท้ายแล้วแล้วก็แล้วก็จะไปเผชิญหน้ากับไอ้คางตูดกัน พร้อมแล้ว Ready go เออ เดี๋ยวก่อนอ่า อืม วืดพาฉันขึ้นไปข้างบน โอเคมาถึงนี่แล้วถังเอียสุดท้ายครบแล้ว แหมตัวด้วนเนี่ยเขาไม่ได้มาเพื่อเป็นศัตรูกับเรานะครับเขาเรามาเพื่อเป็นเพื่อนกับเรานะครับ <coughs> เอาล่ะโอเคนะครับตอนนี้เราก็เก็บ life up ครบเก็บชุดเกราะครบแล้วก็เก็บถัง E ครบแล้วนะครับเราเก็บครบทุกอย่างแล้วยกเว้นชิ้นส่วน zero สองชิ้นนะครับซึ่งคงไม่จำเป็นหรอกมั้งนะงั้นก็ถ้าหากว่าใครอยากจะเผชิญหน้ากับซิกมาโดยที่มีของครบเหมือนผมแล้วก็ ดู save นี้ได้นะครับอย่าลืมนะครับไม่มีชุดเกราะ zero สองชิ้นนะครับงั้นก็ไว้ to be continue เจอกัน part หน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย